สวัสดีครับผม mr.blue นะครับเนื่องจากคลิป review manga ที่ผมตัดไว้3คลิปเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาตัดต่อนานอีกนิดนึงนะผมก็เลยต้องทำคลิปนี้มาทดแทนในช่วงเวลาที่ผมอาจจะหายไปนาน
วันนี้ผมก็จะมาเปิด
แฟ้มที่ผมสะสมพวกโปสการ์ดหนังแล้วก็โปสการ์ด manga ซึ่งที่ส่วนของ manga เนี่ยโดยเฉพาะของสยามอินเตอร์เนี่ยมักจะมีแถมทุกเล่มอยู่แล้วนะในช่วงที่เขาประกาศ pre-order หรือว่าประกาศขายวันแรกๆซึ่งผมก็ไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องนี้มากนะทันก็ทันไม่ทันก็ไม่ทันนะทำให้ผมก็ไม่ได้มีครบทุกเรื่องนะถ้าใครสนใจแฟ้มที่เก็บโปสการ์ดนี้นะครับผมเคยซื้อทาง Shopee เมื่อนานมาแล้วนะแต่ราคาเนี่ยผมจำไม่ได้ถ้าใครสนใจก็ลองไปค้นหาในแอป Shopee ได้นะมาดูหน้าแรกกันเลยดีกว่ารูปเดนจิ ในเรื่อง Chainsaw Man นะอันนี้น่าจะแถมในเล่มที่11นะครับซึ่งเป็นเล่มจบของภาคแรกนะต่อไปก็เป็นดันดาดันเล่ม1และก็เล่ม2ต่อไปก็เป็น Spy X Family เล่มอันนี้เล่ม1 2 3 4ตัวละครเรียงรายกันเลยมีลอยอาเนีย ยออันนี้บอลแล้วก็เล่มนี้น่าจะเฟน่าผมไม่แน่ใจน่าจะเล่ม6ใช่เล่ม6เล่ม5เป็นน้องชายยอนะครับก็ไม่ทันต่อไปก็เป็นแบ็คแจ็คของวิบุกิตนะแล้วก็มีเรื่องนี้ด้วยรักไม่เก่าที่เกาลูนอันนี้นานแล้วนะโรเซนกาเทนซากะเล่มแรกนะ เทคนี้ที่ผมถ่ายเป็นเรื่องน่าอายที่ผมไม่คัดนะครับเป็นรูปเดียวกับหน้าปกนะเรื่องนี้ผมยังไม่ได้ review นะครับน่าจะมีกำหนดเร็วๆนี้แหละก็คือเกมสารภาพรักคนว่าเรื่องเดียวกับผู้กล้าผีที่รักอันนี้เป็นเรื่องลิขิตรัก2อาณาจักรคือผมประทับใจตัว movie มากนะก็เลยซื้อฉบับ manga มาด้วยซึ่งในฉบับ manga เนี่ยก็มีแถมพวกโปสการ์ดเพียบเลยนะอันนี้เป็นผลงานใหม่ของอาจารย์คาเนดะโคสุเกะนะครับห้องเรียนแมวดำนะก็คือเป็นการวาดตัวละครหลักทั้งผลงานเก่าของอาจารย์รักข้ามหอนะดูคล้ายๆกันอยู่นะอันนี้ก็จะเป็นจากงานอานิโคปี 2019 นะครับตอนที่อาจารย์มาแจกลายเซ็นนะแต่ตอนนั้นผมไม่ได้ร่วมกิจกรรมนะครับอันนี้เป็นโปสการ์ดไวซนคนเมะอันนี้จากเรื่อง SSSS ไดนาเซนอนสไตเดอะบอทอาชันโลหิตรัตติกาจำไม่ได้ได้มาจากเรื่องอะไรนะน่าจะงานหนังสือของเซนซูนี่แหละอันนี้จากออเคสตราบรรเลงฝันนะครับขอบคุณที่ซื้อการ์ตูนเล่มนี้นะเป็นรูปตัวละครหลักอันนี้ได้จากอานิโคอันนี้ผมจำได้เลยว่าผมน่าจะร่วมกิจกรรมจาก V Festa ให้ไปร่วมพูดคุยกับตัว VTuber 3 นาทีซึ่งผมเคยทำคลิปไฮไลท์ไว้ด้วยนะก็ใครสนใจก็ลองไปดูได้นะครับแล้วก็ตอนที่พูดคุยกับ VTuber เสร็จเนี่ยเขาจะให้สุ่มว่าจะได้โปสการ์ดอันไหนซึ่งผมได้น้องไคจูนะยูมิโนะคาร่าอาจจะไม่ใช่แฟนน้องสักเท่าไหร่นะเพราะว่าผมชอบน้องเอตตาชอบน้องเมลมากกว่าอะไรอย่างนี้เขาก็จะมีรายละเอียดบอกเลยว่าเป็นไคจูสูง 165 เซนติเมตรเกิดวันที่ 8 อายุ 20 ปีอันนี้ก็เป็นเรื่องโตโรโร่ตอนที่ SF เขานำการ์ตูนของค่ายจีบีมาฉายนะครับก็จะได้แถมโปสการ์ดด้วยนะสำหรับคนที่ดูเรื่องที่เขาเอามาฉายอันนี้รู้สึกว่าซื้อ ตอนที่ผมไปนิทรรศการมั้งของ GB อันนี้ก็ได้มาจากอานิโคเหมือนกัน อันนี้จากรอบพิเศษ Evil Don't Not Exist ที่นี่ไม่มีปีศาจเป็นผลงานล่าสุดของคนที่กำกับไดไมคานะ อันนี้ว่าไม่ถูกนะพิกซิกแล้วกัน <laughs> อันนี้เป็นโปสการ์ดคาคุระคัสเซิลอันนี้ผมน่าจะได้จากงานของญี่ปุ่นอะไรสักอย่างอ่ะ ผมจำชื่องานไม่ได้ อันนี้เป็นชินมาสค์ไรเดอร์นะคะ แล้วก็นี่เป็นอานิโคอีกเรื่องหนึ่งทาคากิจังนะครับ ตอนนั้นผมซื้อเล่ม 4 มั้งแล้วเขาแถมมาด้วย อันนี้จากทาคากิมูฟวี่นะครับ ใครที่ดูรอบพิเศษก็จะได้โปสการ์ดหลายใบนะ ผมซ้อนเก็บไว้อะนะ เดี๋ยวมันจะไม่พอ ถ้านอนไม่หลับไปนับดาวกันไหมอันนี้เป็นรอบพิเศษนะครับ แล้วก็มีคิริเอะด้วย อันนี้ได้มาจากร้าน Anime สะสม coin แล้วผมก็เลยเอา coin เนี่ยไปแลกอันนี้นะอิลูมานะครับ เป็นแบบโพสต์อินตาแกรมอ่ะ อันนี้จากชินอุลตร้าแมนนะครับ จริงๆมันมีหลายใบ อันนี้จากยูเรนัส2324 หนังไทยยูริเรื่องแรกที่เป็นความหวังของผมว่าผมน่าจะชอบนะ แต่ส่วนตัวก็อาจจะเฉยๆนะครับ ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่อะนะเขาแจก 14 วันนะ ซึ่งผมไปดูวันที่ 2 ผมก็ได้วันที่ 2 นะครับ ต่อไปเป็นโปสการ์ดรอบ screen test ก๋วยเตี๋ยวเย็น โปสการ์ดจากเรื่อง Lost in Translation นะครับ ตอนที่เฮาฉลองครบรอบ 20 ปีเขาเอาเรื่องนี้กลับมาฉาย ใครที่ดูเรื่องนี้ก็จะได้โปสการ์ดสการ์เลตโจแฮนสัน ในเรื่องจะมีฉากหนึ่งที่เธอนั่งท่านี้นะ อันนี้มาจากเรื่องแม็กซีนนะครับ ที่ฉายเฉพาะเฮาสามย่านเท่านั้นนะ เป็นภาคที่ 3 ของแฟรนไชส์ X จะเรียกว่าเป็นปิดไตรภาคของหนังเรื่องนี้เลยก็ได้นะ อันนี้ล่าสุดเลยนะครับเพิ่งไปดูมานะเอเลียนโรมูลัสซึ่งความพิเศษของโปสการ์ดเอเลียนโรมูลัสก็คือตัวเอเลี่ยนเนี่ยมันจะนูนๆเห็นไหม ต่อไปจะไม่ใช่พวกโปสการ์ดเลยนะครับ ก็คือเป็นที่รองแก้วนะ ซึ่งผมเอามาใส่เพราะว่ามันไม่มีที่เก็บ แล้วก็มีพวกโปสการ์ดที่เป็นโปสการ์ดใบเล็กๆ มีช่วงหนึ่งที่รักพิมพ์เขามักจะแจก ผมก็ได้มาหลายใบอยู่นะ ผมก็เลยเอามาเก็บไว้ในนี้เหมือนกันนะครับนี่มีที่รองแก้วคารุงานด้วยนะ ของเฟน่าให้เพื่อนไปนะครับ ต่อไปเป็นปฏิทิน ผมงามพูดไม่เก่งนะครับ จริงๆไม่ได้เอามาใช้หรอกก็เก็บไว้อย่างเงี้ยแหละ มีของเฟดด้วยนะ ผมก็ไม่ได้ตาม อันนี้เป็นของแถมจากใน DVD สื่อรักมนตาอินาลีซึ่งผมก็เอามาเก็บไว้ในนี้แหละ ไม่อยากเก็บไว้ในกล่อง DVD สักเท่าไหร่อะนะ ก็เป็นรูปตัวละครภายในเรื่องนะครับ นี่ มันอาจจะดูหลวมๆนิดนึงอะนะเพราะขนาดใบมันไม่น่าจะมาเก็บในแฟ้มโปสการ์ดได้ไง อันนี้ตอนที่ผมไปซื้อเรื่องลูริดากอนที่ร้านคิโนคุนยะมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันมีกิจกรรมเราคนที่ซื้อ manga ของจัมฉบับญี่ปุ่นเนี่ยก็จะได้แถมอันนี้มา ซึ่งผมโชคดีมาก ก็ไม่คิดว่ากาชาจะมาอยู่ที่บูบ็อกนะ เดี๋ยวให้ดูซะหน่อยอ่ะ ข้างในก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นี่นะ นี่ ซึ่งตอนนี้มันหมดแคมเปญไปนานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ร้านคิโนะมีกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับจัมหรือเปล่า อันนี้ มาจากไอตอนที่ผมไปดูรอบพิเศษไอเรื่องเกิดใหม่เป็นนางร้ายนะครับ เป็นนิยายตอนพิเศษ แล้วก็มี manga ต่อท้ายเล่มด้วย ซึ่งผมยังไม่ได้อ่านนะ อันนี้เป็นสติกเกอร์จากโคโลไลนะครับ พอดีซื้อมานานละ Japan Film Festival นะครับ เป็นโปสการ์ดที่ผมทำแบบสอบถามแล้วได้มานะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแฟ้มเก็บโปสการ์ดของผมนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ mr.blue review สวัสดีครับ บ๊ายบาย
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？